ดูดวงความรักนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะ อาจารย์บุญดูเป็นแบบรายธาตุค่ะ จะดูธาตุน้ำให้ก่อนราศีมีนกรกฎพฤศจิกนะคะ ช่องของมาสเตอร์บุญจะเน้นอ่านไพ่ดูดวงเป็นแบบ ราศีตะวันตกนะคะ ก็ให้ทุกคนเช็คได้ที่ Google เลยนะคะ อาจารย์จะไม่ได้มาแจ้งวันให้นะคะ ราศีมีนกรกฎพฤศจิกนะคะ เน้นดูของคนโสดนะคะ โสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ส่วนคนมีคู่ปัดผ่านเลยนะคะ เราไม่เน้นดูเรื่องดราม่า toxic ใดๆนะคะ ใช้การอ่านไพ่เพื่อการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะใช้การ manifest นะคะสำหรับช่องนี้ ราศีมีนกรกฎพฤศจิกค่ะ ความรักของคุณเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรจะสมหวังจะลงเอยกับใครจะได้เจอกับใครนะคะ ก่อนวาเลนไทน์นี้ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกดูราศีมีนให้ก่อนนะคะ ราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนจะลงเอยกับใคร ว้าวหกไม้ชาวราศีมีนถ้าคุณนะคะเป็นคนที่ต้องต่อสู้แข่งขันนะคะ เอาชนะใจใครก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆเดือนกุมภาพันธ์คุณจะเป็นผู้ถูกเลือกนะคะ คุณจะได้รับเลือกนะคะคุณจะได้เป็นตัวจริงค่ะหกไม้และคนที่เลือกคุณก็ไม่ใช่คนธรรมดานะคะหกไม้นั่นคือคนที่ค่อนข้างเด่นดังโดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะอาจจะเป็นบุคคลสาธารณะ บุคคลตามสื่อโซเชียล บุคคลที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของความรู้ความสามารถ เป็นบุคคลที่สปอตไลท์ส่องถึงไว้ง่ายเลยไพ่หกไม้นี้นะคะ ชาวราศีมีนมาขยายต่อนะคะ ขยายต่อ เนี่ยราชินีดาบจริงๆนะคะ คุณจะได้เลือก คุณจะได้ตัดสินใจนะเดือนกุมภาพันธ์คุณจะเป็นคนเลือกเป็นคนตัดสินใจ ความรักคุณจะได้รับความชัดเจนเอาไว้ง่าย ไม่ว่าเขาจะเลือกหรือคุณจะเลือก แต่ความรักความสัมพันธ์ ถ้าคนไม่ชัดเจนจะชัดเจนแน่นอน ถ้าคุณเป็นคนโสดนั่นก็เหมือนกันค่ะ จะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือก ให้คุณได้ตัดสินใจ และคนนี้โดดเด่นเป็นสง่านะคะ เป็นคนที่เด่นดังโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะเป็นคนไม่ธรรมดานะคะ ที่เข้ามาหาคุณในเดือนกุมภาพันธ์ Temperance นะคะ โดดเด่นชาวเมษสิงห์ธนู กุมตุลมิถุนนะคะ แล้วก็เด่นที่ราศีมิถุนนะคะ ราศีมิถุนที่เด่นมากๆ เนี่ยมีนกรกฎพฤศจิกคะคุณมีตัวเลือกนะคะ เดือนกุมภาพันธ์โดยเฉพาะชาวโสด จะไม่ได้มีคนเดียวค่ะที่เข้ามาหาคุณและที่สำคัญมันเป็นเพราะคุณใช้กฎของแรงดึงดูดคุณใช้กฎของการ manifest นะคะกฎของแรงดึงดูดเนี่ย The Magician กฎของแรงดึงดูดทำงานนะคะบางคนไปมูไปขอพรไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามแน่นอนค่ะมาด้วยแรงอธิษฐานมาด้วยการขอพรนะคะคนคนนี้หน้าตาดีค่ะ The Magician หน้าตาดีบุคลิกดีบางคนเจอกันตามที่ ขอพรนะคะตาม ที่สายมูหรือไปเจอตามช่องดูดวงก็ได้ The Magician เป็นนักพูดนักสื่อสารพูดเก่งเจรจาเก่งบุคลิกดีหน้าตาดีสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์มีออร่านะคะคนคนนี้สามไม้ค่ะพูดจาเก่งพูดจาดีมีวาทศิลป์นะคะโดดเด่นทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์ทำงานค้าขายกับต่างประเทศ และแอบส่องแอบมองคุณมาสักระยะแล้ว3สัปดาห์3เดือนบางคน3ปีค่ะไพ่3ไม้1ถ้วยนะคะคนใหม่ๆในชีวิตค่ะไพ่1ถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกไพ่ตัวตนคุณไว้ง่ายว่าคุณจะไม่โสดนะคะจะมีคนมา ขอโอกาสคุณจะมาจีบคุณมา flirt คุณนะคะไม่คุณไปจีบเขาก็เขาจีบคุณนะคะสลับได้เลยค่ะนี่คือราศีมีนต่อไปราศีกรกฎนะคะพูดยาวเลยต่อไปราศีกรกฎค่ะ กรกฎจะได้เจอใครคะเดือนกุมภาพันธ์ กรกฎจะได้เจอใครกรกฎ ว้าวกรกฎนะคะมี Justice และ Healer นะคะคนราศีกรกฎโดดเด่นว่าเดือนกุมภาพันธ์ไม่ว่าคุณจะโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่คุณเกี่ยวข้องอาจจะเป็นคนราศีตุลนะคะคนคนนี้อาชีพที่เด่นอีกอาชีพหนึ่งแพทย์หมอพยาบาลนักกฎหมายทนายนะคะ กระบวนการยุติธรรมตำรวจนะคะคนคนนี้มี ยศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างแบบ โดดเด่น ในเรื่องของยศตำแหน่งนะคะว่าง่ายเลย Healer ก็แพทย์หมอพยาบาลราศีกรกฎจะเจอคนในลักษณะนี้ ว้าว Hierophant ไพ่พระ คุณจะเจอคนดีมากๆชาวกรกฎนะเดือนกุมภาพันธ์ถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีโอกาสจะชัดเจนถึงขั้นมั่นหมาย engagement นะคะ1ขอมั่นหมายเลยนะคะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ2แต่งงานไปเลยค่ะนะคะข้ามขั้นไปเลยนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ชัดเจนแต่พอเดือนกุมภาปุ๊บขอแต่งงานเลยค่ะทั้ง Justice ทั้ง Hierophant มายืนยันขนาดนี้ได้จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามหลักกฎหมายถูกต้องตามหลักศีลธรรมอันดีนะคะแล้วก็โดดเด่นชาวราศีพฤษนะคะกรกฎเด่นมากอ่ะไม่ต้องขยายเยอะแล้วนะคะชาวกรกฎ ต่อไป มีนกรกฎต่อไปพฤศจิกนะคะพฤศจิก ชาวพฤศจิกจะเป็นอย่างไรคะความรักเดือนพฤศจิกาความรักนะคะเดือนกุมภานะคะชาวพฤศจิก ชาวพฤศจิกความรักเดือนกุมภา ว้าวธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำมาแรงเรื่องความรักมากค่ะคุณจะได้ลงเอยกับชาวธาตุน้ำเหมือนกันมีนกรกฎพฤศจิกราชาถ้วยคนที่อ่อนโยนจิตใจดีมีเมตตาถ้าคุณโสดคุณจะได้เจอจากการเดินทางอย่างกระทันหันทันด่วนเจอกันแบบอุบิเหตุไม่ทันได้ตั้งตัวเลยแต่ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วแฟนอยู่ไกลเดือนกุมภาพันธ์เขาจะเดินทางมาเจอคุณนะคะมาหาคุณนะคะจะมีโอกาสหวานแหววมากๆเดือนกุมภาพันธ์นี้ Star นะคะหน้าตาดีค่ะหล่อสวยดูดีมีเสน่ห์มีออร่า ว้าว Chariot ไพ่ราศีกรกฎนะคะเดือนกุมภาพันธ์ โดดเด่นว่าคุณจะเจอคู่จากการเดินทางไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดต่างประเทศไปท่องเที่ยวบางคนมีแฟนอยู่ทางไกลความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถ้าคุณไม่ไปเดินทางหาเขาเขาก็จะเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะไพ่ Chariot นะคะคนคนนี้โดดเด่นอาชีพทหารตำรวจแอร์สจ๊วตนักบินบางคนไปบินไปแบบขึ้นเครื่องก็ได้เจอนะคะพบรักกันที่บนเครื่องบินนะคะพบรักกันที่ บนที่ราบสูงนะคะชาวพฤศจิกพบรักกันที่ราบสูงนะคะคนที่คุณจะได้ลงเอยค่ะถ้าไม่ชัดเจนก็ชัดเจนนะคะถ้าโสดก็จะได้เจอคู่วันนี้ธาตุน้ำปังมากนะคะสมหวังกันทุกคนเลยนะคะก็ ฝากนะคะแป้งชามิ่งนางพญามหาเฮงแป้งดึงดูดความรักนะเสริมความรักในตนเองนะคะแล้วก็ดึงดูดความรักเนื้อคู่คู่แท้นะคะเป็นพลังงานเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์ออร่ามหาเสน่ห์มูแบบใสๆสวยกันแบบใสๆนะคะคุมมันกันเหงื่อกันน้ำกันฝุ่นกันแดด SPF PA 30 บวกบวกบวกนะคะคุณภาพเทียบเท่าการันตีว่า counter brand นะคะแป้งของมาสเตอร์บุญคือสวยระดับพรีเมียมนะคะสวยจนมงต้องลงกันเลยทีเดียวค่ะใครสนใจก็ add เพจด้านบนได้เลยนะคะ